ชื่อสนิท จูไทยสงฆ์ครับ อาชีพรับจ้างครับ แมคโคร อายุ 49 ปีครับ เทื่อแรกมันเจ็บท้องน้อยตรงนี้ครับนี่ ปวดปัสสาวะ มันก็ปัสสาวะบ่ออก หยดปั๊บก็ปวด ออกบ่เต็มที่ เจ็บ ก็สิเยี่ยวสุด ปัสสาวะสุดนะครับ มันปวด เฮ็ดงานบ่ได้ เฮาสิเสียการงานไปเลยนะ รายได้เฮาก็บ่เป็นปกติคือเก่า มันก็ขาด แฟนเพิ่นแนะนำให้กินยานี่แหละ ทานไปอาทิตย์แรก มันปัสสาวะออกบ่ขัดบ่หยัง ก็ฝากบอกทุกคนที่เป็นต่อมลูกหมากโตให้ทาน TOMAZING PLUS 2 มันสิอาการดีขึ้น เฮาสิได้ทำงานเป็นปกติครับ ตั้งแต่ได้กิน TOMAZING PLUS 2 นี่ เฮาก็กลับมาทำงานได้เหมือนเก่า จุนเจือครอบครัวได้